ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง ช่องกล้องคนเวียนครับ วันนี้ วันนี้ผมชื่อก้องครับ ก็ปิดเทอมนี้เราก็จะมาเป็นกู้ภัยนะครับ
สวัสดีครับพี่พร้อมพร้อมมาก
ใน map กรีนวิว
ครับ ในแบบกินวิวนะครับ
เย่ถูกต้องครับ
ครับวันนี้อยู่กับ พี่ก้องคนเดิมครับ เพิ่มเติมมีเพื่อนซี เพื่อนซีคนใหม่ที่จะมาเล่นด้วยครับ ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อทีมนะครับผมเป็นประธานมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นะครับผมมีทั้งในตัว map แท้และก็
on น่ะมันจะ
map บางแสน
move on ไม่ได้หรอกนะคะถ้าเกิดคุณยิ่งพิมพ์อย่างนั้นเข้าไปมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกซึมซับไปอีกนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถติดตามกันได้รับชมกันได้เลยนะครับกำลังทำ map อยู่นะครับผมรอเล่นได้เลยครับสำหรับคนที่อยากจะทำกู้ภัยเนาะ เอาเป็นว่า
ตอบข้อความได้แล้ว
เรามาลองเริ่ม map เล่น map กรีนวิวกันดีกว่า
โอเค
ก็บรรยากาศในบ้านก็มืดๆไม่มีเหตุนะครับก็
มืด ครับ
รอเหตุก็เวลามีเหตุเดี๋ยวก็จะมีแจ้ง
มี
ขึ้นมาในช่อง
ช่อง
ห้องอ่า เอฟ ดี แขกนะครับผมว่ารอเหตุกัน นาวเลย รอกัน
นาวเลย ใช่
ก็รอยาวๆเลย ก็รอกันดีกว่าก็เดี๋ยวเรารอดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง
รอกันดีกว่า ใช่ ตอนนี้ฉันตอนนี้กำลังเล่น เล่น Tinder อยู่ ตอนนี้มีมีสาวคนไหนที่ชอบ เออ
มันเปลี่ยนหน้าจอได้นี่พี่ก้อง
เปลี่ยนได้ เปลี่ยนธีมได้
เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าจอดิ
ใน Roblox สตูดิโออ่า
อืม
ยังไงก็สู้ๆเขานะคะคุณน้อง
เป็นไนท์ก็ไม่เอาโรสไม่ค่อยสวยถ้าอยากให้สวยผมชอบสีม่วงออกประมาณม่วงๆอ่ะผมชอบ
ใช่
เนี่ยม่วงๆอ่ะผมชอบ
อืม
อะไรอยู่แถวนี้ล่ะคะ ตำระเบิด
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
นี่ก็ดึกมากแล้วพี่ก้องปะปิดไฟนอน
ดึกแล้วปิดไฟนอน
ไม่ต้องปิดไฟไม่ต้องปิดไฟหรอกเราปล่อยไว้นอนนอนปิดทีวีแล้วนี่หว่าพี่ปะ
ใช่
บอกเลยว่าสภาพในตอนนั้น
ผม มาพี่ก้องนอนเลยปะพี่ผมพี่ขึ้นไปก่อนเลยพี่เลือกห้องเลย
เดี๋ยวปิดพัดลมด้วย
ขึ้นไป
เละเทะมากเลยค่ะครัว
ชิบ
ระเบิด ครัวระเบิดทั้งนั้นเลยค่ะ
ห้อง
มีห้องห้องพี่ก้องห้องไหนอ่ะ
ได้ทำการ
อันนี้ห้องอะไรห้องน้ำ
ใช่ ห้องเราแม็กนุ่น
ห้องผมห้องนี้ก็ได้ห้องห้องนี้
โอเค
ห้องห้องห้องในห้องรับแขกดีกว่า มีคอม ห้องผมห้องนี้
คนกลัวหนูอะค่ะ แล้วยิ่ง
ผมหลับแล้วพี่ก้องฝันดีพี่
โอเค ฝันดี พรุ่งนี้เช้าค่อยไปออกเวรกัน
สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะกลัวสิ่งที่
พรุ่งนี้เช้าไปออกเวรหรือเข้าเวรพี่ก้อง
เขาไม่ชอบที่สุดค่ะ
พรุ่งนี้เช้าเข้าเวร
ส่วนอีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่เหลือ
พี่เข้าเวรหรือออกเวรกันแน่พี่
ไม่กลัว แค่นั้นนะคะ
เข้าเวรสิ
เพราะว่าประชากรของผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะกลัวหนู
เออ
มากที่สุดได้แล้วค่ะ
อืมอืม
เป็นสิ่งมีชีวิตที่บอกเลยว่า ทำให้เพื่อนคนหนึ่งรู้สึก
ผม
ทำให้ครัวทุกอย่างเกิดระเบิดระเบ้อ
ร้อน
ครัวพังในเวลาเดียวกัน สงสารเพื่อนนี่กลัวมากเลยอ่ะเห็นแล้วรู้สึกแบบอยากจะไปช่วยนะแต่แบบช่วยอะไรมากไม่ได้
เออ เฮ้ยปิดไฟ
เฮ้ยเอ็นดู
อืม
ไฟดีกว่า
อะ
พรุ่งนี้ก็ร้อน มากระวังฮีสโตรก
นอนไม่งั้นนอนไม่หลับไม่มีพัดลม
กลัวระเบิดจริงเหรอคะ
อืม
มีหนูด้วยเหรอใช่ค่ะ คือบอกเลยว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นที่มิโกะไปบ้านเพื่อนของมิโกะก็เกิดระเบิดระเบ้ออะไรในช่วงนั้นนั่นเองค่ะ
ห้องผมเป็นห้องน้ำส่วนตัวด้วยไม่ต้องแบบเดินไปไหนไกลอ่ะ
แล้ว ตอนนั้นน่ะตำส้มตำอยู่ในครัวนะแล้วอยู่ๆก็มีหนูจิ๊ดๆเนี่ยแหละ
ใช่
อืมใกล้เช้าแล้ว
โผล่มาต่อหน้าเพื่อนๆอ่ะจนเพื่อนของมิโกะ
ใกล้เช้าแล้ว
ไป
กรี๊ดทำให้ข้าวของทุกอย่างมันเสียหายไปหมดเลยค่ะ
ทำงานดีกว่า
แล้วพอคุณป้าคนนั้นน่ะกลับมาบ้านแล้วเขาก็มาทำการบอกอะไรประมาณแบบว่า
กล้องก็พี่ก้องก็ ยังไม่ตื่นหรอกมั้ง เออทำกับข้าวพี่ก้องกินดีกว่า
เฮ้ย
อืมกินอืม
เวฟ
นี่มันอะไรเนี่ยใครทำ ข้าวของเสียหายแบบนี้
โอเค
บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าใครเป็นคนทำข้าวของเสียหายแบบนี้
ได้ เรียบร้อยแล้ว
สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่
ป้าก็ได้บอกแบบนั้นนะคะเหมียว
โอเค
เตรียม ตั้งโต๊ะ
น่ารักนะคะ
อืมอืม รู้สึก
เอ็นดูเพื่อนมิโกะมากเลยค่ะถึงแม้ว่าจะกลัวก็ตามแต่ก็ สุดท้ายแล้วก็ต้องโดนดุเพราะหนูตัวเดียวเลย
ใกล้ที่ ที่สี่แล้วก็ ไม่
เปิดทีวี
สงสารอ่ะ
นั่งเปิดทีวีนี่รอดีกว่า
อันนี้จริงๆนะเรื่องจริงนะเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะกลัวหนู
นี่ทีวีรับแขก ทีวีรับแขก ก็นั่งกินข้าวได้แล้วได้เล่นเกมกัน
เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่จะเอาพวกหน
อืม
จะปวูด
หนูอะไรที่มัน
พี่ก้องตื่นยังวะ
จะปวดขี้อยู่
สิ่งที่เพื่อนมิโกะกลัว
เฮ้ยพี่
อย่าหาทำเด็ดขาดนะคะ
เออเดี๋ยวพี่ก้อง
ซึ่งต้องถามหน้าเขาด้วยนะว่า
มาแล้ว
ข้าวอยากกินข้าวกินข้าวพี่นักข้าวแล้ว
ชอบอะไร
กินข้าว
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวจะได้ไปเข้าทำงานดีกว่าป่ะพี่มา
แล้วถ้าพอรู้ว่าไม่ชอบปุ๊บก็อย่าหาทำดีกว่านะเหมียว
เดี๋ยวพี่นั่งเลยนั่งเลย
โอเค
นี่มีของโปรดพี่ด้วย
โอเคเชื่อแล้วว่าตา ใส่ใส่ตาหัวใจหมวกหน้ามืดๆ
ไปพี่เข้าเวรกันดีกว่าปะ
โอเค
จะอึ้มบุบบุจริง
ผมเดี๋ยวผมล้างรถนั้น
ใช่
มีกดกดผิดค่ะเหมียวกดฟังก์ชันเปลี่ยนสีหน้าผิดค่ะยังไม่ชิน
เอ้ยผมล้างแล้วนี่หว่า กะว่าวันนี้ผมจะเข้าจุดซะหน่อย
ใช่เข้าจุด
แฮมสเตอร์ก็น่าจะนับแฮมสเตอร์เหรอคะ ถ้าหน้าตาไม่น่ากลัวก็จะไม่
ไหนพี่ก้อง
ก็จะมองว่าไม่กลัวค่ะแต่ถ้าเป็นหนูแบบทั่วไปแล้วก็อันนั้นอะไม่ดี
เลี้ยวให้ดีพี่ก้อง
ไม่ดีเลยค่ะ
อืม
มีแต่จะทำให้โวยวายมากกว่าเดิมด้วย
อืมใช่อืมไปเดี๋ยวตัดคลิปตอนที่มาถึงจุด
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปเลยละกันนะคะ
แล้วกัน อ่าโอเคตอนนี้เรามาถึงจุด
น่ารักไหมคะชื่อเพลงมันบอกอย่างนี้จริงๆอ่ะเพลงไม่ได้ยินอ่ะเมีย
เราแล้ว ชน ชนชัยชนชัย
เพลงมันบอกอย่างนี้อะค่ะเหมียวอืมอย่าอย่าว่า
อืม
ก็รอเหตุนี่คืน
เพลงนั้นนะคะก็เพลงมัน
รถค่อยเยอะ
ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องใช้ไฟแต่ว่าพาไปแดกได้
ไม่ต้องใช้แสง อืม
ไม่ได้ยินก็ไม่ต้องฟัง
โอเค ถึงตรงนี้ฉัน
อาจจะใช้นะ
อย่าไม่อย่าแกสิคะเหมียว
อาจจะใช้
ฉันต้องการเอ็ม
นี่ถ้าเพื่อน
ไม่
เพื่อนมิโกะเจอ
ฉันต้องการเบอร์ดี้สักหน่อยละกัน
หนูนาไม่สลบเยอะหรอกนะเพราะมันตัวใหญ่กว่าหมู่บ้านมาก
มีเอาเอาขอกระป๋องหนึ่งพี่พี่ซื้อมากี่กระป๋องอะ
สลบสิรออะไรอะคะ
สองกระ สองกระป๋อง
เป๊ะเป๊ะ
เอาชนชนแก้วกันไอ้ชนกระป๋องกัน
เพลงที่มีแต่บี จี เอ็ม ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป๊ะเป๊ะ ตึงมาโอเค
ตึง โอเคจะได้ไม่ง่วง
เออผมเออเออพี่ในรถผมมีหนมมาครับอ่ะ
เปิดเพลง original เลยใจเย็นๆนะคะเหมียว
ได้ได้หนม
ไม่ร้องเลย
เอาอ่าผมมีหลายรสเลยพี่
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปฟัง
อืม
จะกิน
อืม
ไม่ได้ยินเลยละกัน
ผมเอาที่เอาสีอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ที่กินเล
คุณมิวนะคะ
โอเคสีเขียวนะ
รส
น่ารักนะคะ
เอาพี่สีเอาพี่สีเขียวอ่ะ
กีตาร์
ใช่
โอเคผมเอาสีนี้ก็ได้ผมชอบกินวันนี้
ใช่
original บาร์บีคิว
เอาล่ะถ้างั้นก็
ผมชอบกินแบบพวกลามมันอร่อย
ไม่ได้ยินกันเลย
อืม
มะนาวมันเปรี้ยวโอ้
เปรี้ยวจัด
สาสมัครเขตแสนสุขหรือไม่ที่ใกล้เคียงปั๊มเชลสวรกิจตรวจสอบตรวจสอบบาดเจ็บหรือเศษลื่นล้มเป็ด
มาก
ลื่นล้มไม่เป็นลื่นล้ม
ไว้ยี่ห้าลื่นล้มเรียน อ๋อ
ครั้งที่สองยี่ห้าลื่นล้ม ห้าสี่ห้ายี่ห้าลื่นล้ม โอเคไหมพี่เป็นไงคนเจ็บ
เจ็บอยู่ข้างล่าง
คนเจ็บโอเคไหม
เออขาไม่หัก มีรอยช้ำ
ก็ฟกช้ำเนาะ
ใช่ฟกช้
ก็
ำวอสิบ
ส่งโรงพยาบาลค่ะ
เลือกวอสิบวอสี่ตามปกติ
ถ้าเป็นโรคติดรอปอสี่ปกติอุปกรณ์ ยี่สิบสองเก้า
ใช่
กลับจุดอยู่อะ
ใช่ กลับจุดดีกว่า เอ้ยกลับบ้านหรือกลับจุดนี่เดี๋ยว
กลับบ้านกลับบ้านหยอกหยอกหยอกกลับจุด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 ก่อนกลับบ้านบ้านเรายังไม่กลับเรากลับจุดก่อน
เดี๋ยวปั๊มปั๊มน้ำมัน
กลับ บ้านเรากลับจุด
ปั๊มน้ำมันไม่ใช่เหรอ
ก็ปั๊มน้ำมันนู่นไงไกลๆอ่ะ อยู่ทางที่เราเลยมาที่เราวงเวียนอ่ะ
โอ้ลืม โคตร
ผมรอผมไปจอดรอนะ
โอเค เออโอเคงั้นโอเคแล้วพี่มามาถึงแล้ว เออ เออโอเค ถึงแล้วดับเครื่อง รอเออ เออเพื่อน ไปขอถามเลยหน่อยมีประสบการณ์ไป
อืม
ไปบางแสนแล้วเป็นไงบ้าง มีมีขยะหรือ ลงได้ลงเล่นน้ำหรือไม่หรือ
มันจากที่เขียวๆมันใสแล้ว
มาใส่แล้วใช่ไหม
ใสมันใสปิ๊งเลย
อืม ใช่ ใช่
ถ้าจะมาเอาพ่อแม่มาด้วย ให้แม่ให้พ่อแม่มาดูว่ามันใสหรือเปล่าเพราะว่า น้ำเขียวๆมันยังมันเริ่มจางหายไปแล้วไง
ใช่ครับ อันนี้เราไม่ได้อยู่
เอาง่ายๆมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะมันหมดไปแล้วอ่ะหมดยุคน้ำน้ำเขียวแล้วอ่ะ ย้ายเซิร์ฟไหมพี่กล้องย้ายเซิร์ฟ เดี๋ยวก็แบบ แล้วก็แบบเออ ย้ายเซิร์ฟแป๊บนึง
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนแล้วได้ไหม โอเคหลังจากที่เราย้ายเซิร์ฟมาก็ เล่นก่อน โอเค
มาแล้วพี่ก้อง
ได้ มา
รถสีแดง
เออมีใคร เดี๋ยวนอนตรงนี้ปึ๊บ รู้จักเจ้าเออมีใครเออเพื่อน รู้จักหมอหมอปลาปะหมอ เดี๋ยว หมอปลาที่ ทุก
มีรถโรงเรียนไปส่งเด็กที่โรงเรียนด้วย
โอ้ใช่ เออจิ๊บ
นี่วิธีวัยรุ่นเปิดลี
ยูเฟอร์ลี หมอ ใช่
สาวสมัครเขตเมืองมีหรือไม่ใกล้เคียงช่วงบริเวณโรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ตรวจสอบ เด็กนักเรียนชักเกร็งต่อเนื่องเลย
เชื้อเก่งต่อเนื่อง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
จำนวนกร
ร้อยยี่สิบห้าเดือน
ทราบเป็นครั้งที่สองยี่สิบห้าสาวสมัครใกล้เคียงเขตเมืองตรวจสอบผู้ป่วยเป็นเด็กชายชักเกร็ง หนึ่งละเปิดหลีอะไรคนพี่ก็เปิดหลีไปแล้ว
ใช่
ยังเมื่อกี้ขับมาอย่างเทเลยอยู่ๆเปิดไฟเปิดเสียงเลยขับมาอย่าง
ใช่
อยู่ขับมาเปิดไฟเปิดเสียงไอ้เหี้ยแม่งตกใจเลย
วอสิบยก วอสิบยกเลิก ผู้ป่วย
ก็เดี๋ยวเพิ่มมาสิบรอปอตีปกติผู้ป่วยลื่นล้มมีลื่นล้มเหมือนเดิมชักเกง
ผู้ป่วยชักเกง ลื่นล้ม
ชักเกงครับมันลื่นล้มหัวฟาดพื้นนี่คือต้องเรียกรถกู้ภัยมารับไปเพราะว่าไม่น่าใช่กู้ชีพเพราะหัวฟาดพื้น
ลื่นล้ม วอสี่ตามปกติ
ตาเปลี่ยนปกติปกติยี่สิบสี่หนึ่ง ยาวนะ ขอส่วนมังกรย่าสอบถามยาวนะที่วสามสิบห้าจุดใดแจ้งให้ศูนย์ทราบ
แจ้งให้ทราบ
มังกรยี่สิบสี่หนึ่ง สี่สองห้า วงเวียนวังวงไปสองห้า สายเดินห้าปตทปสี่สองห้าปตท ตรงหาดบางแสนครับ
ตามแสง
มังกรย่าสอบถามยานะรถนอที่วสามสิบห้าจุดใดแจ้งให้ศูนย์ทราบ
เดี๋ยวนะมีคนเอาไปยังอ่ะ
แบบ ฮะ
มีคนเอาไปยังอ่ะ
ไม่เอาอะไร
หรือว่าหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรพี่ก้อง
หมายถึงอีกเคส
แป๊บนึง
เคสอีกเคสหนึ่งอ่ะ
เรายกกันไปแค่สองคนมันไม่มีกู้ภัยคนไหนเพิ่มนี่เรามีแค่เราสองคนไม่ใช่เหรอ
ใช่มีแค่เราสองเออลืมตัว กด เออ มีใคร ไม่รู้ถ้า
Roleplay mode roleplay mode ไอ้เหี้ย ยิงเลย roleplay mode
ไม่รู้จะทำอะไรต่อเฮ้ย
อ่า
เพื่อน รู้จักหมอปลาปะหมอปลา เฮ้ย อ้าว นี่ฉันคง
รู้จักพี่ก้อง
ใช่
โตต้าบีเอาเฮียบายวัน ปัดโทไปปัตตะ สาสมัครเขตเมือง
ใช่เขตเมือง
ที่วสามสิบห้าจุดใดแจ้งให้ทราบสาสมัครเขตเมืองพันทองนาป่า แสนสุขเสม็ด เหมืองใกล้เคียงที่วสามสิบห้า จุดใดแจ้งให้ทราบ ผมก็ขออนุญาตจัดแจงเช็ครถนอแอร์บาน คันที่สองคันที่สามคันที่ห้า ที่วสามห้าจุดใดแจ้งให้ทราบเลย
เฮ้ย รู้สึก เราสัมภาษณ์เจียง ไป น่าจะปิด
ถ้าเป็นห้าสองหนึ่งห้าสองหนึ่งสามสิบห้าแยกข้าวหลามนะครับ
อืม อืม อืม
คันที่สองสามสิบห้าแยกชนชายครับ ผมพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
ยังไม่ ไม่รู้ทำอะไรต่อแล้วนะขอ ขอปิดคลิปก่อนแล้วกัน อืม อืมงั้นขอปิดคลิปเลยนะ
ได้เลยได้เลย
สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ สำ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไปแล้วนะครับ ใครสน ใครสนใจ ใครสนใจเล่นก็ทักมาได้ ครับ ช่วงแบบบางแสนยังไม่เสร็จนะครับก็ รอติดตามกันไปครับ